ศิษย์เก่าจุฬารวมพลังพร้อมใจสวมเสื้อสีม่วงแสดงจุดยืนปกป้องถวายความจงรักภักดีกรมสมเด็จพระเทพ เผยแพร่ 15 กุมภาพันธ์ 2024 17:50 น.ศิษย์เก่าจุฬารวมพลังพร้อมใจสวมเสื้อสีม่วงแสดงจุดยืนปกป้องถวายความจงรักภักดีกรมสมเด็จพระเทพ ศิษย์เก่าจุฬารวมพลังพร้อมใจสวมเสื้อสีม่วงแสดงจุดยืนปกป้องถวายความจงรักภักดีกรมสมเด็จพระเทพทีวีข่าวช้างช้างนิวทีวีรายงาน วันนี้ 15 กุมภาพันธ์ ที่พระบรมราชานุสาวรีย์2รัชกาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนิสิตเก่าและนิสิตปัจจุบันจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหลากหลายคณะร่วมทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ถวายแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชชัม สยามบรมราชกุมารี โดยคณะผู้จัดงานได้ระบุจุดประสงค์ของการจัดงานว่าเพื่อแสดงพลังปกป้องและถวายความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านซึ่งทรงเป็นนิสิตเก่าอักษรศาสตร์จุฬาเนื่องจากไม่เห็นด้วยต่อการกระทำของผู้ที่ลบหลู่พระเกียรติของพระองค์ด้วยการพยายามขับรถแทรกเข้าไปในขบวนเสด็จ ด้านวิรังรองทัพพรังสีประธานเครือข่ายมหาวิทยาลัยเพื่อการปฏิรูปประเทศในฐานะผู้ประสานงานกลุ่มจุฬารักพระเทพกล่าวว่าเราต้องการให้ชาวจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทั้งนิสิตเก่าและนิสิตปัจจุบันได้มารวมตัวกันเพื่อแสดงความรักในสมเด็จพระเทพในฐานะที่ท่านเป็นบุคคลที่อยู่ในใจ เราเห็นพระองค์ท่านตั้งแต่ทรงพระเยาว์ท่านทรงงานหนักพวกเรารู้สึกผูกพันกับพระองค์ท่านเพิ่มมากขึ้นเมื่อท่านได้เป็นนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทุกวันนี้เราได้เห็นพระองค์ท่านทรงงานหนักแม้จะมีพระชนมายุมากแล้ว วิรังรองกล่าวต่อว่าเมื่อมีเรื่องบางเรื่องงอที่กระทบต่อจิตใจพวกเราที่จงรักภักดีก็อยากจะรวมตัวกันเพื่อแสดงออกซึ่งความรักต่อพระองค์ท่านซึ่งกิจกรรมวันนี้ทางคณะผู้จัดงานคิดะที่จะจัดเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ 11 กุมภาพันธ์มาและวางแผนต่อเนื่องจนมีงานเกิดขึ้นในวันนี้ทราบมาว่าในพื้นที่ต่างจังหวัดก็มีความคิดที่จะจัดกิจกรรมนี้เช่นกันและวันนี้ถึงคนจะมาไม่มากแต่ก็ทุกคนมารวมใจกันเพื่อทำกิจกรรมจุดประสงค์เดียวกัน โดยสัญลักษณ์ที่นัดหมายสำหรับผู้มาเข้าร่วมคือการผูกโบใส่ผ้าพันคอและสวมเสื้อสีม่วงเป็นสัญลักษณ์ทั้งนี้ทุกคนที่ลงทะเบียนมาจะมีคำอธิบายตอนที่กรอกข้อมูลว่าต้องการมาแสดงความรักและปกป้องสมเด็จพระเทพบางท่านแม้จะไม่ได้ลงทะเบียนมาก็ขอถวายพระพรถึงพระองค์ท่าน วิรังรองกล่าวว่าสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนมาวันนี้ทั้งสิ้น 800 คนกิจกรรมหลักอาทิการร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีนำโดยดี้นิติพงษ์หอนาคพร้อมด้วยตัวแทนศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันจากหลากหลายคณะ สำหรับการจัดงานในวันนี้ที่ไม่ได้ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทั่วไปมาร่วมงานเนื่องด้วยมีข้อจำกัดในเรื่องการดูแลความสะดวกและการดูแลความปลอดภัยแต่ด้วยพื้นที่นี้เป็นพื้นที่เปิดประชาชนทั่วไปก็สามารถเข้าถึงได้อยู่แล้วและส่วนตัวก็มีความคิดว่าจะมีการจัดกิจกรรมในลักษณะนี้ต่อไปตามวาระแล้วแต่เหมาะสม เมื่อถามว่ามีผู้ออกมาคัดค้านในการจัดกิจกรรมรวมกลุ่มเช่นนี้หรือไม่วิรังรองกล่าวว่าตั้งแต่เริ่มต้นจัดกิจกรรมจนถึงวันนี้ยังไม่มีผู้ออกมาคัดค้านมีแต่ผู้สนับสนุนและมีเสียงชื่นชมที่ตัวแทนนิสิตได้ออกมาจัดกิจกรรมดังกล่าว ทั้งนี้ในงานมีดอนปรมัตถ์วินัยอดีตรองนายกรัฐมนตรีไทยสมชายแสวงการแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนานสมาชิกวุฒิสภาดีนิติพงศ์คุณหญิงกัลยาโสพลพานิช นายนันทิวัฒน์สามารถและดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์เข้าร่วมกิจกรรมด้วย